สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เจนอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุนะคะ โคยุฮะสาขารัชดานะคะ ก็วันนี้มีปล่อยรถตอนเช้าเลยนะคะ นี่ลูกค้ามาตั้งแต่หกโมงแล้วนะคะ คันแรกนะคะ ปล่อยคันแรกเช้านี้ของโชว์รูมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ แล้วเดี๋ยวรอสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวไม่งั้นสัมภาษณ์ก่อนเลยแล้วกันเนาะ นิดนึง อันนี้เป็น อ่า คุณตัวเล็กกับแฟนนะคะ ก็มาออกรถรุ่น ตอนแรกออก X Series
X Series
หารถหารถให้ไม่ทันเพราะว่าลูกค้าต้องการใช้รถกลับบ้าน
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนรุ่นมาเอาเป็นตัว Z อัปเกรดขึ้นมา มีแอร์หลัง ออปชั่นเพิ่มขึ้นเนาะ ก็โปรจัดให้พิเศษเลยกับต่างกันคนอื่นเลยจ้ะรถเยอะมาก <laughs> นะคะ พี่บริการเป็นไงบ้างคะหนู
ดีมากครับหารถไวครับ
หารถไวเนาะ
ครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบ
สิบครับ
ให้สิบเลย ไฟแนนซ์บริการถึงที่จริงไหมคะ
จริงครับ
เป็นไง
รวดเร็วทันใจครับ
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่พาลูกค้าดูรถแป๊บนึงนะ อ่า โอเคจ้ะ อ่า เดี๋ยวไปชมรถกันนะคะ นี่เลยนะคะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวแทรกสี่ประตูนะคะ ตัวเตี้ยนะคะ มีแอร์หลังออปชั่น มีให้ครบเลยนะคะ กระจกพับไฟฟ้า ของแถมให้ตามที่ตกลงเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดสุดๆเลยนะคะ ทักมาสอบถามเจนได้เลยนะคะ เจนยินดีให้บริการเลยนะคะ มีโปรให้ทุกรุ่นนะคะ ติดขัดตรงไหนทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลย อะไรช่วยได้ก็ช่วยไปเลยนะคะ ให้เต็มที่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าจะเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ เอามาลาลูกค้าในเพจให้พี่หน่อย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจออกรถกับพี่เนาะ ถ้ามีลูกค้าก็แนะนำกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย